สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะที่เขานะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดผัดกะเพราหมูใส่บักเขือครับ เครื่องเคียงก็มี นี่แหละไอ้พริกกระเทียมตำไปแล้วเนาะ แล้วก็มีผงนัวไอ้รสดี ใส่ถ้วยไว้แล้วแหละบักเขือใบกะเพรา ไอ้น้ำมันหอย แล้วก็ไอ้เครื่องปรุงรสเนาะครับเนาะเอามาตั้งเตากันเลยครับ ตั้งเลยเนาะ นี่คือดี หัวหอมผัดหอมครับ เอาหมูลงมาเลย
คนคนคนให้มันหอมๆกัน เจียว ผัดเครื่องให้หอมก่อนนะคะค่อยเอาหมูลง อ่าเหลืองแล้วหมูลงเลยครับเดี๋ยวจะไหม้ น้ำใส่ด้วยเอาคั่วให้หอมก่อนเถอะคั่วให้หอมก่อน เอามะเขือลงเถอะมะเขือลงเลยค่ะ เขือสุกยาก
อ่ะ เขือลงไปเลย
เอาเครื่องลงเลยก็ได้ ปลาลง
อ่าผงนัวรสดีลงไป จามเด้อครับผม
ใส่น้ำสักหน่อยค่ะ
อ่า
อ่ะ
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อกำลังฉุนกำลังฉุน
นิดนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเพราะว่าน้ำน้ำผักมันออก
อ้าว
เอาใส่ซอสลงไปหน่อยซอสน้ำมันหอยนะพี่
อ้าว ใส่น้ำมันหอยลงไป
ทำไมควันอะไรมันขึ้น อะไรหล่นลงไป
ผัดผัดผัด เอาน้ำมันหอยลงไป อ้าว
เอาซอสเขียวลงไปหน่อยนึง
ซอสฝาเขียวปรุงรส อ้าว โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับเด้อ พริกเข่าข้อครับพริกเข่าข้ออ้าว เร่งไฟหน่อย
ใส่กะเพราลงไปค่ะ
อ้าวได้ที่แล้วกะเพราลงไป
อาหารเช้าเด้อจ้ะ มากินด้วยกันเด้อบ้านน้องนะจ้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหน่อยนะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ อ่า เจอคลิปใหม่ๆเวลาปล่อยลงนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่ให้กำลังใจตลอดมา ผัดกะเพราอาหารเช้าจ้ะ สุกแล้วเนาะ สุกยัง
อีกนิด
แล้วแต่คนชอบนะ บางบ้านก็ชอบมะเขือให้มันสุกหน่อยจ้ะ นี่จ้ะได้ที่เราปิดไฟเลยค่ะ ตักใส่จานค่ะ ตั้งไว้บนเตาก่อนก็ได้ ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะเนี่ยนะครับเด้อสวัสดีครับมากินน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง